ท่านสาธุชนทั้งหลาย ท่านคงจะเคยได้ยินคำว่าโทษมหันต์คุณอนันต์ คำคำนี้ เป็นคำที่น่าคิด สิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ใกล้ๆกับตัวเราทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราพิจารณาให้ชัดแล้ว จะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้ของเหล่านี้ มีโทษมีคุณระคนปนกันอยู่ ถ้าเรารู้จักใช้ รู้จักอาศัย ก็จะได้คุณเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าเราไม่รู้จักใช้ไม่รู้จักอาศัย หรือใช้ไม่เป็น สิ่งทั้งหลายต่างๆที่มีอยู่ใกล้ๆกับตัวเรา ก็จะเป็นสิ่งที่ให้โทษได้ทั้งสิ้น ที่เห็นได้ง่าย เช่นอย่างว่าไฟ ชีวิตของคนเราต้องอาศัยไฟ ในตัวเรานี้ก็มีธาตุไฟคือความอบอุ่นที่เราได้รับ นั่นคือไฟ และสิ่งภายนอกเช่นแสงสว่าง ไฟเทียนไฟฟ้า มีความจำเป็นที่เราจะต้องอาศัย ยิ่งไปกว่านั้นในสมัยปัจจุบัน เครื่องหุงต้มทุกชนิด อาศัยใช้ไฟเป็นสื่อ เป็นส่วนประกอบทั้งสิ้น ยิ่งไปกว่านั้นยังมีวิทยุโทรทัศน์ สิ่งต่างๆที่มีที่ ใช้เครื่องยนต์กลไก ล้วนแล้วแต่มีไฟ เป็นส่วนประกอบ ก็แปลว่าสิ่งนี้ให้คุณ ให้คุณอย่างยิ่ง แต่ในขณะเดียวกันนั้นถ้าเราใช้ไม่เป็น หรือเราพลั้งเผลอ ไฟนั้นจะให้โทษถึงกับว่า วอดวายพินาศล่มจม หรือถึงแก่ชีวิต นี้เป็นสิ่งที่เราเห็นได้ง่ายๆแต่ว่าสิ่งอื่นๆ เช่นอย่างว่าปืนผาหน้าไม้ อาวุธต่างๆสิ่งเหล่านั้นถ้าหากใช้ไม่เป็นก็กลับมาให้โทษ หรืออย่างสิ่งที่เราเห็นว่าให้คุณเนี่ย เช่นอย่างว่ายาเนี่ยยาแก้โรค ก็โดยตรงก็คือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ให้คุณ แต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นใช้มากเกินไป ใช้ผิดประเภท ก็กลับจะให้โทษ แสดงให้เห็นว่า โทษมหันต์คุณานันต์เป็นสิ่งแน่นอน ทีนี้เรามาพิจารณาละเอียดลงไป แม้แต่ของใช้เสื้อผ้าที่เราได้อาศัยนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ แต่ถ้าหากว่า เราใช้ไม่เป็น คือแทนที่ว่าจะเป็นสิ่งที่อาศัย แต่กลับเป็นสิ่งประดับ คือเป็นสิ่งที่เราต้องการมากๆต้องการชนิดนั้นต้องการสิ่งนั้น มีสิ่งนี้แล้วไม่พอต้องการสิ่งนั้น ซึ่งในสมัยปัจจุบันนี้ จะมีผู้ที่ มุ่งต่อความสวยงาม เพิ่มพูนภาระ ในเรื่องเสื้อผ้าเป็นจำนวนไม่น้อย นั่นก็แปลว่าแทนที่จะเป็นสิ่งที่ให้คุณแต่กลับเพิ่มเป็นภาระมากยิ่งขึ้น ทีนี้เรามาพิจารณา ตัวบุคคลที่อยู่ใกล้ๆกับเราเนี่ย เช่นอย่างภรรยาสามีก็ดีลูกหลานก็ดีเนี่ย เริ่มต้นด้วย ความรักความปรารถนา คือเป็นสิ่งที่เป็นผู้ที่ทุกคนต้องการ หญิงต้องการชายชายต้องการหญิงพ่อแม่ต้องการลูก ซึ่งถ้าได้สมใจก็แปลว่าให้ความสุข ความสมปรารถนา แต่แล้ว คนเราต้องมาทะเลาะกันในระหว่างภรรยาสามี ต้องมาทุกข์ทรมาน เรื่องของภรรยาสามี ลูกก็เช่นเดียวกัน ดีใจหัวเราะปีติยินดี แต่ว่าก็ต้องเสียน้ำใจต้องเสียน้ำตาเพราะลูกเพราะความรักที่มีต่อลูก รักเกินไปก็ให้โทษเกิดความเกลียดชังก็ให้โทษ เหล่านี้เราจะเห็นว่าสิ่งเดียวกันนั่นเองแต่ ให้ทั้งคุณให้ทั้งโทษ เมื่อพิจารณาอย่างนี้ หาคำตอบหรือว่าหาวิธีการว่าทำอย่างไร เราจึงจะอาศัยสิ่งเหล่านี้ โดยที่ว่า ไม่ให้เป็นโทษไม่ให้เกิดโทษ ข้อนี้เองที่เราต้องอาศัยหลักธรรมะ หลักธรรมะ ในประการแรกก็คือ ระหว่างเรากับสิ่งของระหว่างเรากับคนอื่น ต้องมีคุณธรรม เป็นเครื่องประสานเป็นเครื่องติดต่อเป็นเครื่องผูกพัน ยกตัวอย่างเช่นอย่างเสื้อผ้า เราก็ต้องเห็นคุณว่าขาดไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้จักประมาณ รู้จักการรู้ รู้จักใช้สอยรู้จักความพอดีแล้วก็ไม่ ไม่ให้เกิดความรักจนเกินไปความชังจนเกินไป คือแปลว่าไม่หวงจนกระทั่งว่าเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ หรือไม่ปล่อยปละละเลยจนกระทั่งเป็นเรื่องไม่เอาใจใส่ ในตัวบุคคลก็เช่นเดียวกัน ในระหว่างพ่อแม่ลูก การที่ว่าพ่อแม่จะให้ความรักกับลูกนั้น ก็ต้องประกอบด้วยคุณธรรม ที่ท่านแนะนำไว้คือพรหมวิหาร นอกจากจะให้ความเมตตากรุณาแล้ว ยังจะต้องใช้อุเบกขา คือวางเฉยในบางโอกาสบางเวลา สิ่งใดที่เราให้เมตตาได้ เราก็ให้ สิ่งใดที่เกินกว่าความเมตตา ก็ต้องวางเฉย เรียกว่าอุเบกขา อย่างนี้เป็นต้น อย่าว่าแต่อื่นไกล แม้แต่ตัวของเราเอง ร่างกายที่เราเป็นของเรานี่ ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะมีคุณค่าหรือน่ารักน่าหวงเท่ากับตัวเราเอง แต่เราก็ลืมตัวเราวันหนึ่งวันหนึ่ง เราไม่ให้เวลาสำหรับตัวเราที่จะมาพิจารณาทบทวน แต่แท้ที่จริงนั้น ตัวของเรานี้เป็นหลักใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งแวดล้อมจะเป็นไปด้วยดี ก็เพราะว่าเรามีกายมีใจเป็นที่รองรับ ดังนั้นตามหลักในทางพระพุทธศาสนา สมเด็จพระบรมศาสดา พระองค์ทรงสรุปว่า ยอดของความทุกข์อยู่ที่ความยึดถือ คือยึดมั่นถือมั่นในตัวของเราจนเกินไป แท้ที่จริงร่างกายของเราเป็นเพียงสิ่งอาศัย ชั่วระยะเกิดกับตาย หลังจากนั้นก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ ถ้าเราเข้าใจต่อสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง นั่นคือวิธีการปฏิบัติ เพื่อแนวทางแห่งความสงบสุข จึงเสนอเพื่อพิจารณา ขอให้ท่านผู้ฟังได้รับความปรารถนาดี มีความเจริญผาสุข จงทั่วกันทุกท่านเทอญ